สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ นี้มาตำแจ่วกบครับ ป่นกบ กบนาครับ ขังไว้หลายมื้อจ่อยเลย ห้าตัวครับ ต้มน้ำปลาร้าครับ แจ่วกบ ป่นกบ น้ำเดือดแล้วครับ เอากบลงต้มครับ ต้มกับน้ำปลาร้าครับ ไปเลยครับ ก็ใส่หอมครับ ต้มกบสุกแล้วมาตำกันครับ ต้มเสร็จแล้วมาตำกันครับ หอมครับ หอมที่ต้ม ตำ ครับ กบใส่เนี่ย โอ้ ต้มน้ำเกือบแห้งหมดเลยนะ กบใส่ครับ กบใส่ ล้างปลาร้า เสียบกบ ห้าตัวครับ กบนา ขังไว้หลายมื้อแล้ว จ่อย ตำครับ ได้แล้วครับ แล้วเราใส่พริกผงครับ ใส่พริกป่น ตำใส่พริกป่นครับ เผ็ดๆ แซ่บๆ แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาร้าใส่ครับ โอ้ หอมผักชีมา ชิมครับ ชิม แซ่บ เดี๋ยวรอหอมผักชีมาใส่ครับ หอมผักชี แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว หอมผักชีใส่ ครับ หอมผักชี เรียบร้อยครับ หอมครับ หอมพริก ครับ เรากินพร้อมกันครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง กินแล้วครับ แจ่วกบครับ ป่นกบ มีผัก ดอกกระเจียว ดอกแค แคนาครับ แคป่าครับ เจียวลวกกระเจียวสด ผักเน่าครับ หรือชะอม อันนี้ผักกูด ชาบน้ำปลา ชาบน้ำปลาครับ ใส่น้ำปลากับชูรสแค่นั้นครับ ชิ้นทอดครับ นะครับ กินกันครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ มาครับ เข้ากันครับ แจ่วกบ ป่นกบ ครับ ครับ ได้กินแล้วครับ แคป่า แคนา ครับ ลองสดๆ เบิ่งก่อน หอมดี ก็ติดมือ ใช้มือครับ ครับ ลองต้มบ้างครับ อันนี้ต้ม อันนี้ดิบ แซ่บคนละอย่างครับ นี่ก็แซ่บ หอมดี มาเด้อครับ แซ่บๆ นำกัน ดิบแซ่บกว่าครับ ขมหวานๆ แซ่บดี มันบ่ขมโดครับ บ่ขมโดขมเด ขมออกหวานๆ แซ่บ ดึงชิ้น ได้แก้วกบลืมชิ้นเลยครับ ลูกกบ แซ่บแซ่บ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ปล่อยคลิปเท่าใดครับ งานยุ่ง บ่ค่อยมีเวลาว่างครับ พยายามหาคลิปเต็มที่แล้วครับ ขอบคุณการติดตาม และคุณที่เข้ามาเบิ่งเด้อครับ ขอบคุณหลาย เข้ามาคอมเมนต์ ผมก็สิกลับไปหาทุกคนนะครับ แต่อาจสิช้าแด่ ช่วงนี้ครับ บ่ค่อยว่างครับ